Audio Jungle.
โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม ตั้งอยู่บนเลขที่ 46/1 หมู่ 4 ตำบลดอนหัวฬ่อ อำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2470 เปิดทำการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โดยอาศัยศาลาวัดเป็นที่เรียน มีนักเรียน 45 คน ครู 2 คน ต่อมาสมทบกับเงินที่คณะกรรมการวัดและโรงเรียนบริจาค คือนายเติม สินปี นายอำเภอเมือง พระอธิการยอด สุวรรณโร เจ้าอาวาสวัดดอนดำรงธรรม พระครูสรวุฒิสมาจารย์ พร้อมด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และราษฎรตำบลดอนหัวฬ่อ ร่วมบริจาคจนกระทั่งจัดสร้างได้สำเร็จ ปัจจุบันโรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม ดำเนินการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 589 คน มีจำนวนบุคลากรดังต่อไปนี้ ข้าราชการครู 26 คน ครูอัตราจ้าง 6 คน พนักงานราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ครูฝึกสอน 2 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน และภารโรง 1 คน วิสัยทัศน์โรงเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรม รักความเป็นไทย ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ดำเนินชีวิตแบบพอเพียง โดยครูมืออาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วม ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล สีประจำโรงเรียน สีขาวเหลือง สีขาวหมายถึง การรู้จักรักษาความสะอาด มีจิตใจสว่าง สงบ เยือกเย็น สีเหลืองหมายถึง ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง โดยการฝึกฝนตนให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ใฝ่รู้เป็นนิจ มีจิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน เสริมสร้างความรู้ ควบคู่คุณธรรม โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม นายรุ่งเรืองพิทยานุรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุนิสาสำริด หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางอภัสนันท์สงคลังธนพัฒน์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงบประมาณ นางอัมพรสมบูรณ์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคลากร และนางสมคิดบรรพต หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม ได้พัฒนาปรับปรุงโรงเรียนให้ได้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม ด้านอาคารสถานที่ ให้มีความสะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม ได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ มีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา และมีความสุข นอกจากนี้ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยังส่งผลให้โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม ได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากชุมชนเสมอมา โรงเรียนได้รับความเชื่อและศรัทธาจากผู้ปกครอง ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนเป็นจำนวนมาก สถาบันแห่งนี้ยังได้รับใช้ชุมชน การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จนเป็นที่ยอมรับ โรงเรียนวัดดอนดำรงธรรม จึงเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป